ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเข้ามองแซงมิเชล ต้องนั่งรถ shuttle ของเขาไปนะคะ คนเยอะมาก นี่ขนาดโควิดนะเนี่ย ถ้าหมดโควิดไม่รู้จะขนาดไหน เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกัน นี่ที่นี่นะคะเขาก็จะดังเรื่องไข่อะ ลาแม่ปูหลาดแล้วเขาก็จะมีโรงแรมแล้วก็มีร้านอาหารต่างๆที่เป็นร้านเครือของครอบครัวเขานะคะอันนี้ก็มีมิชลินด้วยนะไข่เจียวได้มิชลิน นี่เขาจะใช้กระทะนี้ทำไข่เจียวนะร้านนี้ได้มิชลินด้วย มิชลินสตาร์ปี 2019 แล้วก็ 2018 Amazing วิหารกลางน้ำที่นี่ก็จะมีพวก ร้าน souvenir ค่ะโปสการ์ดมีพวกของแบบ ของฝากเนาะมีร้านอาหารต่างๆมีพิซซ่ามีบาร์ด้วย ดีจังเลย เดินเข้ามาแล้วเหมือนเป็นแบบตอกไดแอกอนอะ ตอกไอแอกอน ไม่ใช่ตอกไดแอกอน คือ จะมาต้องออกกำลังกายนะคะเพราะว่า เหนื่อยโคตรๆ กลับไปผอมแน่นอน 100% ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในวิหาร มองแซงมิเชลไปเรียบร้อยที่นี่จะเป็นโบสถ์นิกาย เบเนดิกทีนเนาะของศาสนาคริสต์ซึ่ง แต่ละนิกายก็จะมีความเชื่อที่ต่างกันที่นี่ก็จะอยู่แบบเรียบง่ายสมถะแล้วก็ ไม่มีการแต่งอะไรเลยไม่มีภาพจิตรกรรมที่นี่ก็จะไม่เหมือน โบสถ์คาทอลิกเนาะที่จะแบบข้างในสวยงามอลังการนี่จะเป็นแค่อิฐธรรมดาเนาะ มีสวนด้วยเหมือน ฮอกวอตส์เลยอะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่รับประทานอาหารนะคะแล้วก็ ห้องที่เรียนหนังสือด้วยโอ้ นี่ทุกคนเห็นภาพนี้ไหม นักบุญบิชอปแล้วก็ทูตสวรรค์มิเชลเนาะเป็นต้นกำเนิดของการสร้างวิหารแห่งนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยนักบุญอะฝันถึงทูตสวรรค์มิเชลรอบที่หนึ่งเขาบอกว่าให้มาสร้างวิหารแต่ว่าก็ ไม่เชื่อคิดว่าฝันไปเท่านั้นครั้งต่อไปครั้งที่สองไม่สร้างครั้งที่สามจะเห็นได้ว่าจากเมื่อกี้ที่เขาเอานิ้วมาจิ้มที่หน้าผากเนาะ พอตื่นมาแล้วก็เข้าไปดูกระจกก็เลยเห็นว่าเฮ้ยตื่นมาแล้วมันมีรอยจิ้มจริงๆด้วยอะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็เลยได้เริ่มสร้างวิหารแห่งนี้ขึ้นมานะคะ ก็เลยชื่อมองแซงมิเชล
Mont Saint-Michel เมื่อก่อนจะมีชื่อว่ามงตง ที่นี่ตั้งอยู่นอกชายฝั่งนอร์มังดี ห่างจากเมืองปารีส 290 กิโลเมตร มีการผสมผสานระหว่างกอธิกและโรมาเนสก์ ที่นี่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันยาวนาน ได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก และเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ในยุคก่อน ชาวอังกฤษไม่สามารถยึดครองมงแซงมิเชลได้ เนื่องจากมีป้อมปราการที่แข็งแรง และมีคลื่นยักษ์ที่สูงถึง 14 เมตร ถ้าไม่มีสะพานเชื่อมระหว่างแผ่นดินใหญ่กับเกาะ การข้ามอ่าวนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่เสี่ยงอันตรายมาก เพราะว่ามีทรายดูดจำนวนมากในบริเวณนั้น ในสมัยก่อนไม่มีใครสามารถข้ามได้ในช่วงที่น้ำขึ้นสูง และทางเดียวที่จะไปถึงเกาะได้ก็คือทางน้ำขึ้นน้ำลง ปราสาทนี้เป็นต้นแบบของภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Tangled หรือที่นางเอกชื่อราพันเซลนั่นเอง นอกจากนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจเบื้องหลังมินัสทิริธเมืองหลวงของกอนดอร์ใน Lord of the Rings ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจาก ปราสาทมองแซงมิเชลแห่งนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเจนนี่ชิดา เอ้ยไม่ใช่ ช่องอะไรวะช่องเจนนี่ Around the World กด บ๊ายบาย